สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋ง ทั่วประเทศและก็ทั่วโลก มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง มื้อนี้ก็สิตามติดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามติดอีหลาอุ๋งอิ๋งไปทางพุ้นละพี่น้อง ทางหนองหงส์ บุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะ พอดีได้เข้าไปส่อง เข้าไปเบิ่งช่องกรรชัยวิไลศิลป์เนาะพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วก็ปลื้มใจประทับใจนำอีหล่าพี่น้อง FC ที่เพิ่นมาบุกบ้านอีหล่ามื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ FC จากทางภาคกลาง เทิงใต้เทิงกลางเลยพี่น้อง แถวโซนคนไทยพู้นล่ะพี่น้อง บ่เคยเบิ่งหมอลำ บ่มักหมอลำ เบิ่งบ่เป็น ฟังบ่ออก แต่ว่าได้มาติดตามหมอลำย้อนอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็นำมาฮอดบุรีรัมย์พี่น้อง ว่าสิไปนำอีกหลายงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่านะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ ช่วงเขาเจ้าออกหาเที่ยวหากินหาเที่ยวกันแล้ว มีแต่ผู้ชายล้วนๆ นี่พี่น้อง FC เป็นไปแบบมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ย ก็ประทับใจสุดยอดอีหลีเลยพี่น้องเนาะ ของแท้อีหลีวะ ขนาดเขาเจ้าฟังบ่ออก ฟังลำบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ฟังบ่เป็น ก็ยังมานำตามติดอีหล่าไปทุกงานเนาะพี่น้อง สิไปอีกหลายงานอยู่ เผลอๆ สิไปฮอดพุ้นละทางหนองคาย เป็นช่วงวันที่ หนองคายวันที่ใดวะ ประมาณวันที่ 14 พี่น้อง เห็นนะ ยายไล่ลาวเว้าอยู่ โอ้ สุดยอดอีหลีว่ะ <laughs> มีแต่รุ่น บ่มีผู้หญิงจักคนเนาะ มีแต่ผู้ชายเนาะ เจ็ดคนเนาะพี่น้องเนาะ ตามติดอีหล่านี่ โอ้ย นี่ล่ะ แต่เงินแนวเดียวล่ะพี่น้อง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง มีทุกชนชั้น มีทุกรุ่น ทุกอายุคน มีเบิดตั้งแต่เล็กน้อยจน 80 90 70 มีเบิดพี่น้อง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ธรรมดาอีหลี แล้วก็มื้อนี้ก็ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีเพราะ FC เปิดมาลัยมาให้คำมอดผ่านทางไอ้พ่อยงยุทธเนาะพี่น้อง มาให้อีหล่าเอาไปเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์พ่อมอด มอดเนาะพี่น้อง 10,000 บาท โอ้ สุดยอดอีหลีว่าพี่น้อง FC ก็ได้ คำมอดก็มีเงินเข้าซุมื้อซุมื้อเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ <laughs> สุดยอดอีหลีเด้คำมอดก็ได้ โอ้ตั้งแต่เขามาอยู่สาวน้อยเดี๋ยวโอ้มีเงินเขาว่ามัน หลายนี่พี่น้องหลายหมื่นเกือบแสนละมั้งแต่เห็นพวงมาลัยแต่ละมื้อเนาะ FC โอนมาให้ผู้ละพันแหน่เดี๋ยวผู้นั้นอันนี้ผู้นี้เอามาให้แหน่นี่ หลายเลยเด้พี่น้อง มีมาลัยซุมื้อน่ะ คำมอดก็ถือว่า FC เพิ่น สนับสนุนหลายพี่น้อง FC เพิ่นให้การต้อนรับหลาย การแสดงหน้าเวทีก็ถือว่า หลังจากที่คำมอดเข้ามานี่ก็ถือว่า ตลกก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า ดีผมก็ในใจคิดว่าดีกว่าก่อนนั้นอยู่ มีมุกมีหยังฮาตอบโต้กันดีกับไอ้ยายแหลมยายนั่นก็ถือว่า ดีกว่าเก่าอยู่พี่น้องมี ช่วงฮาตลกขำขึ้นก็หลายอยู่เพราะว่ามีคำมอดมาสอดแทรกอีกจักหน่อยพี่น้องเนาะเราสิเว้าเก่งแหน่เวลาหน้าเวที ก็ถือว่าเป็น บุคลากรที่มาตรฐาน ที่เขามาซอยตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำเลาเข้ามาจุดนี้ก็ สิ่งหนึ่งก็อยากให้เรา ผ้าห่มพอยงยศนะผ้าห่มอีหล่านะเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้เกิดขึ้นเร็วๆอยากให้เกิดขึ้นอีหลีแหละพี่น้อง สิได้ปลดหนี้ปลดสินซอยคำมอด ยังภาวนาให้เกิดขึ้นอยู่นี่นี่พี่น้องเอ้ยยังคิดว่าต้องเกิดขึ้น สักมื้อหนึ่งล่ะ บ่ช้าหรือเร็วก็สิถ้าคอยชมเด้อพี่น้องเนาะปาฏิหาริย์สิมีจริงบ่ โดยอำนาจบารมีอีหล่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อันนี้ช่วงนี้ข้อยเฮ็ดงานกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อเข้ากะกลางคืน ไปนอนกลางเว็นสองมื้อฝันเห็นอีหล่าแหมพี่น้อง ฝันเห็นอีหล่าสองมื้อแล้ว เสียบไปเพราะเสียบๆนี่ล่ะฝันเห็นอีหล่าสองมื้อแล้ว คืนแรกไอ้มื้อแรกมื้อก่อน แต่มื้อวานนี่ นอนอยู่เสียบไปคราวหนึ่งฝันว่า อีหล่ามาแสดงอยู่ หน้าบ้านมาดีใจว่าซั่นว่าสิให้อีหล่าเอารถไปจอดว่าสิให้พ่อเอกแม่น้อยเอารถไปจอดหน้าบ้านสิได้เข้าห้องน้ำยังอยู่บ้านว่าซั่น ดีใจว่าซั่นว่าสิได้ถ่ายรูปกับอีหล่าว่าโอ้ยตื่นเต้นขนาดเลย มื้อนี้ก็ฝันถึงอีกฝันว่าจั่งใดบ่จำบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ฝันบ่ได้ จำบ่ได้คือกัน จั่งว่างวดสิมานี่ คิดว่า ต้องมา หวยสิมาเกี่ยวกับอีหล่าคือเก่าล่ะพี่น้องงวดสิมานี่ จักสิมาตัวใดสอดออกตัวใดยังบ่ทันได้รู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิดวงเฮงนำอีหล่าก็คอยชมเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตีเป็นตัวใดก็ตีเอาโลดเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากบอก บ่อยากเว้า ย้านผิดพลาดเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องตีเอาโลด ฝันเกี่ยวกับอีหล่า มันสิมาตัวใดก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปตีเอา ผู้ใดเพิ่นตีหวยแม่นก็ได้ อาจสิมาตัวใดก็หมานไผหมานมัน บุญไผบุญมันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง ท้ายคลิปก็บ่มีหยังหลาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มาชมคลิปให้ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ